สวัสดีค่ะ <coughs> สวัสดีตอนเช้าเด้อพี่น้อง สวัสดีปีใหม่สุผู้สุคน มามาพี่น้องมากินแกงส้มดอกแค แกงส้มดอกแคใส่ไก่ ไก่ก็สิเป็นสะโพกเด้อพี่น้อง ฮ้อนๆสดฮ้อนๆ อากาศก็หนาวก็เย็นพี่น้องยามมื้อเช้า บ่ายมากก็บ่เท่าใดดอกจ้า ตอนเช้านี่ก็ สิบห้าสิบหกองศาเนาะพี่น้องเนาะ ดอกแคพี่น้อง ต้มเปียๆ ดอกแคคันต้มบ่สุกมันสิหืนเนาะพี่น้องเนาะ เราต้องต้มให้สุก ต้องแกงให้สุก <coughs> หืม ฮ้อนได้ใจเลย แจ๊ด เอาลูกเอาแจ๊ดเอาลูกเอา เร็วอืมอืมเอานั่น เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม พุ่นพุ่นพุ่น ไปไปกินมันไหมพุ่นไหมพุ่น กินเร็ว ข้าวเหนียวมันต้องกินใส่มือพี่น้องมันจังแซ่บ นี่ไหมแก๊สแก๊สเห็นไหม นั่นนั่น อืมน่ะกินมันนี่มาหน่อยพี่น้อง มาหน่อย แกงส้มดอกแคนี่บ่ใส่อันพริกพริกแกงเด้อพี่น้อง ใส่อันบักขามเปียก แกงลาวๆบ้านเฮานี่ล่ะ